จายกวักทรัพย์นะฮะเห็นไหมมือเนี่ยกวักแล้วก็จะในมือเขียนคำว่ามาเอามาซะมาเงินมาทองมาโชคมาลาภมาทรัพย์ ใต้ฐานที่บรรจุพระธาตุของพระสังกัจจายนะครับอันนี้เนี่ยสร้างไว้ตั้ง 4-5 ปีแล้วองค์หนึ่ง 5,000 บาทนะหนึ่งอย่างนะชุด gift set ชุดนี้ นะครับแล้วก็มีกุมารทองพี่ปิ่นแก้วรุ่นพิเศษรุ่นนี้เนี่ยฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเอาของอาจารย์ไปเยอะมากก็องค์ละ 2,000 บาทและเท่าไหร่ละ 7,000 บาทต้องให้เป็นประโยชน์ รวม นะเสร็จปุ๊บ มีกำไรอีกหนึ่งวงนี่มีแต่กำลีกำไรมีกำไรทั้งชีวิตเขาเรียกโคตรกำไร อันนี้จะใส่พานบูชาที่หิ้งพระก็ได้ใส่กระเป๋าสตางค์ก็ดีใส่ในเก๊ะเก็บเงินก็ work ใส่ในกระป๋องกระตังก็ดีหรือ ปุ๊บ ใส่ก็ได้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีไงเงินทองโชคลาภก้อนใหญ่ๆบางคนบอกว่าอุ้ยมันใหญ่ค่ะหนูชอบเล็กๆอาจารย์ชอบอะไรที่ใหญ่ๆนะ นี่ก็ 5,000 บาทแล้ว โคตรกำไร นะนี่และอันนี้อีกคุณผู้ชมจ๋า ชุดนี้ก็เท่าไหร่แล้ว gift set นะมีสร้อยคอลาพีสลาซูลี่สลักพระคาถาหัวใจพระแม่กวนอิมโอมมานิปะมีฮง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 นะฮะพร้อมสร้อยตะขอเงินและมีตะกรุดมหาสะท้อนย้อนกลับอีก2ดอก ถุงเนี้ย 3,100 นะ แล้วก็ชุดนี้โอ้โหที่สุด ชุดนี้มูลค่า 10,000 บาท มีท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงิน2หน้า1องค์มีเทวากาหลงนะเป็นเทวดาประจำเสริมดวงชะตาตัวเราเองแล้วก็มีสาลิกาลิ้นทองแกะจากไม้กาฝากมารุมมาตุ้มตัวเราค้าขายดีเป็นเมตตา2ขวดนี่ก็ 1,500 ไปแล้ว2ขวดเนี่ย 3,000 เพราะมันขวดละ 1,500 แล้วก็มีกำไรหยกวงละ 5,000 1วงมีแต่กำไรมีกำไรทั้งชีวิตหมดเนี้ยเท่าไหร่ 21,000 แต่ให้ทำบุญ 5,000 รีบเลยค่ะ มี16ชุดค่ะ เงินไม่ได้ไปไหนสมทบทุนสร้างศาลานะประดิษฐานพระแม่กวนอิมที่สวยที่สุดในประเทศไทยถวายที่วัดประดู่นะพระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามอำเภออัมพวาประธานอาจารย์ค่ะแล้วก็นี่แบบ ดูป.6 ออกแบบ นะฮะ นี่โครงสร้างข้างในสวยมาก นะฮะที่สุดอ่ะจะให้ดูแบบนี่ ศาลเจ้านะ วัดประดู่พระอารามหลวงนี่ปุ๊บนี่ดูนี่ ดูนี่โอ้โหที่สุดนะฮะนี่ เสร็จออกมาแล้ว สวยงาม ที่สุด มาก นะครับก็ชุดนี้กิฟต์เซ็ตที่มีของทั้งหมดเยอะมาก รวมแล้วมูลค่า 21,000 บาท ให้ทำบุญ 5,000 บาท มีแค่ 16 ชุดเท่านั้นถามว่าขาดทุนไหมขาดทุนทุกพุทธครับแต่ว่าไม่เคยซีเรียสเรื่องเงินไม่ได้สำคัญกับอาจารย์สำคัญที่ใจ ศรัทธาไม่มีคำว่าแพงนะฮะแล้วคุณผู้ชมถามว่าพระแม่กวนอิมด้านขวามือของอาจารย์นี้เป็นพระแม่กวนอิมปางอะไรพระแม่กวนอิมปางอธิษฐานบารมีทุกอย่างเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องอธิษฐานว่าถ้าลูกมีบุญวาสนาบารมีอธิษฐานนี้ขอให้สำเร็จจงบังเกิดความสำเร็จก็ถอดพิมพ์มาจากองค์จริงสมัยราชวงศ์หมิงอายุ 400 ปีก็เช่ามาองค์ละ 200,000 อาจารย์เป็นโรคจิตชอบเช่าไม่ซีเรียสเพราะศรัทธาไม่มีคำว่าแพงใจถึงเดี๋ยวพระแม่ก็ให้ไม่ใช่รอถูกหวยก่อนค่ะแล้วถ้าหวยไม่ถูกล่ะ จะบุญจะเกิดไหมไม่เกิดไงก็องค์ละ 5,000 บาทครับนะมีพระแม่กวนอิมปางอธิษฐาน 5,000 ปางปัญญาบารมีองค์ละ 5,000 ใต้ฐานนี่ดูซะก่อนบรรจุของมงคลฮะ ที่สุดไหมที่สุด นะฮะ มาก ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากจะบูชาองค์พระแม่กวนอิมที่สวยและเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ก็สามารถโทรศัพท์มาสั่งจองเบอร์อยู่หน้าจอโทรทัศน์เดี๋ยวเจ๊โยโกะจะเป็นคนรับเรื่องการสั่งจองบูชาวัตถุมงคลนะเจ๊โยโกะรับโทรศัพท์คนเดียวมีอยู่3เครื่อง เจ๊แก่แล้วก็สงสารเจ๊นิดนึงนะฮะเตรียมกระดาษปากกาพร้อมจดไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่พร้อมอย่างเงินทองหายากและสำหรับผู้ชมที่ มีส่วนรับรู้เรื่องการทำแท้งหรือพาเข้าไปทำแท้งนะครับช่วงนี้เยอะมากเป็นกรรมกรรมนี้แปลว่าการกระทำไม่มีใครแก้ได้นอกจากตัวของเราเองถ้าไม่รู้จักสำนึกผิดหรือสำนึกบาป องค์พระแม่กวนอิมปางประธานบุตรซึ่งอาจารย์ถอดพิมพ์จำลองมาจากวัดหลงหัวที่เซี่ยงไฮ้นะก็ทำบุญองค์ละ 1,000 บาทเลี่ยมทองไมคอนอย่างดีนะโมกวนชื่ออิมผู้ซา นะโมกวนชื่ออิมผู้ซา กวนอิมผู้ซากวนอิมผู้ซา องค์พระแม่กวนซีอิมผู้ซา องค์พระแม่กวนอิม ท่านมีจิตเมตตาต่อเวนยสัตว์ช่วยสภาชีวิต องค์พระแม่กวนซีอิมผู้ซา 1,000 บาทครับเสียงโอเคไหมคะที่สุดนะ หรือจะเอาเพลงร้องเพลงผัวดี นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะมีวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้นต้องบอกก่อนว่าเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์เคารพนับถือแล้วก็พกติดตัวมาตลอดก็คือท้าวเวสสุวรรณซึ่งอาจารย์เนี่ยติดตัวมาตลอดคืออาจารย์จะใส่ผ้าอะไรก็แล้วแต่แต่จะมีปู่ท้าวเวสสุวรรณติดเนื้อติดตัวตลอดเพราะเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ ที่สุดแหวนอย่าโคตรเยอะ นะเขียวสไปซ์ผ่อนกับอีออเดือนละ850วันนี้อาจารย์มีท้าวเวสสุวรรณรุ่นณหน้าทองมหาเศรษฐี ปกติให้เช่าจริงๆองค์นี้ต้อง 5,000 ไงแต่ว่าให้ทำบุญ 2,500 พร้อมกับสร้อย pink gold pink gold นะ สวยไหมฮะ ทำไมถึงต้องว่าท้าวเวสสุวรรณรุ่นณหน้าทองมหาเศรษฐีเพราะหน้าท่านเป็นทองไงแล้วสร้อยเนี่ยเป็น pink gold หรือว่าทองชมพู นะมาที่องค์ท้าวเวสสุวรรณ เห็นไหมเวลาเราจะไปต่อธุรกิจอะไรเราจะพูดอะไรก็จะเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเป็นมหานิยมเขาเรียกว่าณหน้าทองมหาเศรษฐีก็องค์ละ 2,500 บาท สวยไหมและเป็นหน้าเทพก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ใส่แต่ว่าอาจารย์จำลองขึ้นมาให้องค์ใหญ่หน่อย เห็นไหมฮะ นะฮะก็ถ้าอยากได้บุญด้วยต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เนี่ยไม่ชอบเอาเงินใครฟรีหมูไปไก่มาถ้าคุณผู้ชมมาให้เงินอาจารย์ฟรีอาจารย์ก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาวัตถุมงคลไปเป็นขวัญไปเป็นกำลังใจกับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ค่อยจะดีข้าวยากหมากแพงเงินทองหายากก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นส่วนหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตในการสร้างบุญบารมีนะก็ เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอครับแล้วก็สำหรับผู้ชมที่อยากจะไปดูดวงชะตากับอาจารย์หรือว่าพบเจอตัวอาจารย์เป็นๆทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะส้ม4ลูกพวงมาลัย2พวงเตรียมไปด้วย นะครับ1คนต่อ1ชุดเท่านั้น นะฮะแล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีถ้าคุณผู้ชมว่างมีโอกาสก็สามารถเดินทางมากราบขอพรองค์พระแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกรสูง5 เมตรที่สวยที่สุด แล้วก็มาไหว้องค์พระแม่กวนอิมภายในเทวสถานบ้านของอาจารย์เขาบอกว่ามีเป็นหมื่นหมื่นองค์ไม่ใช่มีองค์ กระเจ้ากระเจ้า แหมลงโชว์อยู่นั่นแหละพลิกหน้าพลิกหลังหันเดิมๆ เพื่อ นะ คือแบบให้อลัง แล้วต้องบอกก่อนว่าถูกใจแจกมาเยอะจริงๆนะฮะก็ มาได้ทุกวันพฤหัสบดีก็เปิดบ้าน 10 โมงเช้าครับแล้วก็ได้เจออาจารย์ด้วยเนาะได้เห็นว่าความแตกต่างเป็นอย่างไร แล้วก็การที่จะมาไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านอาจารย์กรุณาเตรียมส้มเตรียมพวงมาลัย เราจะมาไหว้อะไรเฮ้ยเราจะมาไหว้พระแม่กวนอิมเราก็เตรียมส้มเตรียมพวงมาลัยมาเราจะมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณเฮ้ยดอกกุหลาบแดงมา9ดอกอะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้จะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ดีไหว้เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจ๋าสามารถลาเอากลับไปเป็นของมงคลได้นะฮะ นี่ไงอาจารย์ไม่เคยหยิบกินเลยเบื่อค่ะเยอะ มากเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะซื้อผลไม้ดอกไม้ไหว้ที่บ้านของอาจารย์เนี่ย อาทิตย์ละ 7-8 หมื่นบาทดูรวมแล้วเดือนละ 7-8 หมื่นบาททำมา10 กว่าปี อันนี้เรื่องจริงขอบอกนะฮะแล้วก็เชิญชวนอีกหนึ่งงานที่คุณผู้ชมควรจะไปนะวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมนะที่วัดยานนาวา อาจารย์จัดพิธีเททองหล่อพระทุกปีที่วัดยานนาวาคนไปเป็นแสนอันนี้เรื่องจริงนะตำรวจบ่นเลยแหละงานอะไรวะคนเยอะมากเลยได้ยินวันนั้นได้ยินเลย งานอาจารย์สมศักดิ์คนเยอะจริงๆเลยวะมาจากไหนวะก็มาจากทั่วโลกไง เรามารวมตัวกันนะในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม เวลาบ่าย 3 โมงเย็นนะฮะปีนี้เททองหล่อพระหลวงพ่อพระไสยองค์ใหญ่ไปประดิษฐานที่อเมริกาต้องอเมริกาเท่านั้น แล้วก็เททองหล่อองค์พระแม่กวนอิมนะปางประธานพรนั่ง แล้วก็ปางประธานพรยืน คือยืนกูเมื่อยกูก็นั่งกูนั่งไม่กูก็ยืนไง ง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะก็เทสององค์นะฮะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้เสื้อ อาทิตย์หน้าเสร็จ เสื้ออาจารย์ออกแบบเสื้อจะมีเสื้อพระแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณพระแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกรปางประธานพรนะก็ตัวละ480ได้กำไรตัวเท่าไหร่รู้ไหม20กระเป๋าได้กำไร100 เดียว ขายให้เมื่อยแต่ว่ามันเป็นความสุขทางใจซึ่งเราได้มอบสิ่งดีๆเขาเรียกความสามารถพิเศษให้คุณผู้ชมเนาะก็ที่อยู่หน้าจอนะครับแล้วก็คืนนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมเทปรีรันได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ ตี 1 ถึงตี 3วันนี้ถ้าอาจารย์พูดจาไม่เพราะหรือไม่สุภาพผิดพลาดประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยวันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีลาตรีสวัสดิ์แล้วก็มีความสุขรักกันชอบกันอย่าโกรธกันนะจ๊ะสวัสดีครับ
Om Namah Shivaya, Om Namah.
南无达拉塔呀呀，南无阿拉迦那萨嘎拉雷罗迦那，纽哈拉迦呀达达嘎达呀，阿拉哈德三藐三菩提呀，南无萨罗嘎达嘎德贝阿拉哈达贝三藐三菩提贝，南无阿拉阿瓦卢给德，舍拉呀菩提。